จ้ะพี่น้อง สรุปมื้อนี้ มื้อสุดท้ายของปีเนาะจ้ะ อืม ไปเฮ็ดอันนาแลนาต่างๆ นาแดงนานาแลนาแดงนาต่างๆจ้ะแล้วกลับมาได้อันนี้จ้ะพี่น้องไปคราวเดียวจ้ะ นะคะบ่เอาหลาย สิอัน <laughs> นี่ค่ะเฮ็ดอัน <laughs> หยังก็ล่ะปีกเหยี่ยวปีกนกนะจ้ะพี่น้องสิทำสะอาดแล้วก็ยัดใส่ในซองอันในในตู้ cooler จ้ะพี่น้องในในกล่อง cooler แล้วก็สิเอาเมือบ้านจ้ะพี่น้องนี่ก็เฮ็ด อัน นี่ หยังก็ล่ะสาหร่ายทะเลอีหยังก็ล่ะ <laughs> เห็ดปะการัง <laughs> ข้อยลืมชื่อทุกเทื่อจ้ะพี่น้อง ก็สิทำสะอาดแล้วก็สิเตรียมใส่ cooler จ้ะอันนี้ก็สินึ่งเอาเนาะค่ะเนาะ นึ่งเอาอันนี้ อันนี้ก็สิเอาเมืออบ เพราะว่าบ่มีเวลาอบอยู่นี่แล้วจ้ะพี่น้องนะคะสิกลับ มื้อสุดท้ายแล้วก็สิเก็บแคมป์เก็บหยังกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้องนะคะ นี่เก็บแคมป์เก็บหยัง อ่าแล้วก็สิเดินทางออก จากแคมป์แต่เช้าเด้อค่ะพี่น้องสิกลับบ้านกลับซองแล้วมื้อสุดท้ายแล้วจ้ะพี่น้องนี่เฮ็ดเฮ็ดมื้อสุดท้ายไปเอาคราวเดียวจ้ะพี่น้องบ่เอาหลาย เพราะว่าเดินทางสองมื้อย้านมันอันนั้นเนาะค่ะ จ้ะพี่น้อง อ่ะไปชมบรรยากาศมื้อสุดท้ายจ้ะพี่น้องนะคะ บรรยากาศมื้อสุดท้าย เวลาช่วงนี้เป็นเวลาหกโมงแลง <laughs> นะคะพี่น้องยังมีแสงแดดอยู่ อ่า ยังมี ยังมีแสงแดดยังมีอันนี่อยู่จ้าพี่น้องนะคะ หกโมงแลงอยู่ไออยู่แคมปิ้งจ้าพี่น้องนะคะ บรรยากาศ เดี๋ยวเจ๊น้องก็สิกินเฮ็ดไอ้ย่างไก่ต่างๆย่างเนื้อย่างหมูต่างๆ แล้วก็สิ อ่าเตรียมของใส่รถไว้มื้ออื่นเช้าก็สิออกบ้านแต่เช้าเอ้ยออกบ้าน <laughs> ออกแคมป์แต่เช้าค่ะพี่น้องเช็คอินเอ้ยเช็คเอาท์แต่เช้าเลยจ้ะพี่น้องนะคะ เก็บของใส่รถกลับบ้านกลับซองจ้ะ นะคะ มาแคมปิ้งมาเกือบพอเดือนจ้ะพี่น้องแคมปิ้งเก็บเห็ด <laughs> จ้ะ เจอกันอยู่บ้านเด้อจ้ะพี่น้องแล้วก็อ่าหมดเห็ดแล้ว หมดเห็ดแล้วก็สิยายนงก็สิ ไปเที่ยวยุโรปจ้ะพี่น้องนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักก็อย่าลืมตามยายนงไปเด้อไปยุโรปจ้ะ อ่าหมดเห็ดแล้วเก็บเห็ดแล้วก็สิไปเที่ยวยุโรปจ้ะพี่น้องนะคะ อ่า เพื่อสิได้ไปเก็บเห็ดทางยุโรปมั่งนะคะทางอิตาลีทางฝรั่งเศสมั่งนะคะทางสวิตเซอร์แลนด์ไปสามประเทศจ้ะพี่น้องนะคะ ไปจ้ะพี่น้องยายนงเตรียมข้าวเตรียมของเก็บ มัดเก็บอันหยังไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเตรียมใส่รถใส่ลาไว้มื้ออื่นเช้าออกบ้านแต่เช้าเดี๋ยวก็สิเก็บเต็นท์เนาะจ้ะพี่น้อง นะ ทำทำกับข้าวแล้วก็เก็บข้าวเก็บของต่างๆนี่หมู่นี่เนาะค่ะ เตรียมใส่ไว้เก็บขึ้นรถไว้นะคะแล้วก็ นอนคืนนี้ คืนสุดท้ายจ้ะ นอนคืนสุดท้ายก็เอยเอของแคมปิ้งปีนี้แคมปิ้งเก็บเห็ดปีนี้นะคะ แล้วตอนมื้ออื่นเช้าก็จะออกแต่นี่ออกจากนี่แต่เช้าเลยจ้ะพี่น้องนะคะ ค่ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวจังตามยายนงไปเที่ยวยุโรปนำกันเนาะจ้ะพี่น้องบาดที่นี่เมิดเฮ็ดแล้วจ้าเฮ็ดมื้อสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้องนะคะ จ้าโชคดีบ๊ายบายทุกผู้ทุกคนจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี เลยไอ้ที่มาเบิ่งมาชมให้ยายนงนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า เดี๋ยวทำกับข้าวโชคดีบ๊ายบายเจอกันที่ยุโรปนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย
People have an insane car, don't